คำเทศนาเช้าวันนี้ เป็นการดลใจจากพระเจ้าจริงๆครอบครัวเราอธิษฐานมาก อธิษฐานมากมาถึงจุดนี้ ก็คือ การรับใช้พระเจ้ามา 40-50 ปีของดิฉันเนี่ย เผชิญหลายสิ่ง แล้วก็เห็นหลายอย่างที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนแต่ว่าเราอะไม่สามารถไปเปลี่ยนที่อื่นเราเปลี่ยนตัวเองเอเมนไหมคะ
อาเมน
เราเปลี่ยนตัวเองเพราะว่า นิสัยของคนไทยหรือจริตของคนไทยเนี่ย ถ้าใช่แปลว่าไม่ใช่ ถ้าชอบแปลว่าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบแปลว่าชอบ มีความเสแสร้งอยู่ในวิญญาณ เลยทำให้การประกาศพระนามของพระเจ้ามันยาก อยากได้บอกว่าไม่อยากได้ไม่เอาแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอา นี่คือคนไทย อันนี้ไม่แต่อันนี้เอา เราต้อง ขอพระเจ้าเมตตาประเทศไทย ให้เราเป็นคนที่มีความจริงใจต่อหน้าลับหลังพูดเหมือนกันเอเมนไหมคะ เริ่มต้นที่พวกเราก่อน เริ่มต้นที่พวกเราก่อน แล้วถ้าคริสตจักรรู้ว่ามีรูปเคารพอยู่ในคริสตจักร แต่ก็ไม่ยอมเอาออก รูปเคารพของคริสตจักรง่ายๆคือเทศกาลที่เราเฉลิมฉลอง พระบาอัลไม่ได้เฉลิมฉลองพระเยซู
แบบบาบิโลน
แบบบาบิโลนคริสตจักรยังเฉลิมฉลองแบบบาบิโลนคริสต์มาสวันวาเลนไทน์วันอีสเตอร์วันอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่มีในพระคัมภีร์ นั่นคือการเฉลิมฉลอง แบบบาบิโลน รูปเคารพของบาบิโลน เรามีพระเยซูมีพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดิฉันเสียใจนะที่ไม่มีวันฉลองวันของพระบิดา ไม่มีวันฉลอง วันของพระเยซูที่แบบตั้งใจจริงอ่ะเพราะว่าเราฉลองวันพระเยซูเป็นวันเกิดของพระบาล24กลางคืนเป็นวันเกิดของ เทพของพระบาลไม่ใช่พระเยซู แต่คริสตจักรก็เสียดายเพราะว่าปีละครั้งคนจะมาโบสถ์เยอะมากช่วงคริสต์มาส แล้วเราก็ทำไปเนาะหลายๆโบสถ์เขาก็รู้บางคนเขียนหนังสือด้วยซ้ำไป ว่าไม่ใช่คริสต์มาสแต่ก็ยังฉลองกันอยู่ทุกปี เราต้องยำเกรงพระเจ้าถึงเวลานี้เราอยากให้พระเจ้า สะอิดสะเอียนจน อาเจียนอะ พอได้แล้วไหมคริสตจักรไทยพอได้แล้วไหม เมื่อ 30-40 ปีก่อนดิฉันมีเพื่อนมาจากสิงคโปร์แล้วเขาก็มาในช่วงคริสต์มาสดิฉันถามว่าตอนนั้นเราไม่เข้าใจเรื่องเทศกาลของพระเจ้าใช่ไหมฮะ ก็ถามว่า คุณไม่ได้ฉลองคริสต์มาสเหรอ No เขาไปตามห้างซื้อของสินค้าซื้อของขวัญแจกเพื่อนแจกลูกหลานแต่เขาไม่มีการฉลองในโบสถ์เราก็ไม่เข้าใจเพราะเขาก็เห็นประเทศไทยตื่นเต้นมากทุกๆคนไทยที่ฉลองคริสต์มาสเนี่ยตื่นเต้นมาก เขาไม่เข้าใจ ว่าทำไม คนไทยคริสตจักรไทยฉลองแบบนี้แต่ว่าบ้านผมไม่มีนะฮะคริสตจักรผมไม่มี เรามีแต่กินข้าวด้วยกันแล้วให้ของขวัญด้วยกัน ให้ของขวัญซึ่งกันและกันแต่เราไม่มีฉลองที่โบสถ์มีการแสดงแบบชาวโลกกำลังนิยมเพลงอะไรก็มาเต้นที่โบสถ์ พี่น้องเราฉลองแบบนั้นถูกไหม เมื่อรู้ความจริงนี้ก็หยุดทุกอย่างหยุดหยุดหยุด ถ้าเพลงข้างนอกกำลังดังอะไรเนี่ยโอ้บางโบสถ์ก็เอาขึ้นมาทันทีเลย เราก็ฉลองอะไรเนี่ย
หารู้ไหม ว่าบางเพลงนี่ถูกแต่งขึ้นมาโดยพวกบูชาซาตานนะครับ
ใช่ใช่บางเพลงถูกแต่งขึ้นมาด้วย สิ่งวิญญาณที่ไม่ถูกต้องอ่ะ เราต้องการให้คริสตจักรของพระเจ้าบริสุทธิ์ เอเมนไหมคะเราต้องมีวันที่ฉลองวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง วันเพนเทคอสต์เป็นวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา เจิมสาวกของพระองค์ที่ห้องชั้นบนเป็นวันที่เราต้องฉลองยิ่งใหญ่ แล้วก็ยำเกรงพระเจ้าฉลองความบริสุทธิ์ของพระเจ้าเอเมนไหมคะ
อาเมน
เอเมนไหมคะถึงเวลาที่ยังคริสตจักรจะแข็งแรงขึ้นเข้มแข็งขึ้นเพราะคุณเอารูปเคารพออกจากคริสตจักรคุณจะ
คุณพระเจ้า
เป็นคนที่ได้ยินเสียงพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าจะนำยังไงทิศทางของคริสตจักร เอเมนไหมคะ
อาเมน
เรามีคริสตจักรที่เต็มไปด้วยผู้คนจนเบียดกันชนกันแต่ว่าเราไม่พบพระเจ้าเลย โอ้มันน่าสงสารมาก ขอพระเจ้าเมตตาครอบครัวเราไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นจากประสบการณ์ในการรับใช้แล้วก็จากการเรียนรู้จากการที่พระเจ้าเจิมดิฉันเอง ทำให้ดิฉันได้เปิดใจแล้วพระเจ้าก็นำให้ พบแต่ละเหตุการณ์เพื่ออะไรเพื่อจะไปถึง ความจริงของพระเจ้าอย่างแท้จริงเพราะว่าดิฉันเป็นถ้าฝ่ายดิฉันเองเนี่ยดิฉันเป็นคริสเตียนรุ่นที่3คุณแม่เป็นคริสเตียนมาจากประเทศจีนนะ คุณ ตาเป็นมัคคนายกอยู่ที่โบสถ์ประเทศจีนและคุณแม่มาประเทศไทยเนี่ยนำเอาความเชื่อแบบคริสเตียนมา แล้วดิฉันเป็นรุ่นที่3เขารุ่นที่4ถ้าสายดิฉันนะคะ แล้วหลานๆก็รุ่นที่5 ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครอบครัวของเรารักพระเจ้าและรักคริสตจักรของพระเจ้าอยากเห็นประเทศไทยเข้มแข็งอยากเห็นคนไทยที่เป็นคริสเตียนเข้มแข็ง
Amen.
คนไทยที่พอมาเป็นคริสเตียนเนี่ยเขายัง50-50ไง อีกไปทางโน้น50มาทางนี้50บางครั้งก็ไปทางโน้น20ใช่ไหมคะขอพระเจ้าเมตตานะคะ ฮาเลลูยาอยากจะพูดด้วยหัวใจว่าเรารัก พี่น้องและรักคริสตจักรไทยมากอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยน
Amen.
มิติฝ่ายวิญญาณต้องเปลี่ยนก่อนมิติฝ่ายกายภาพถึงจะเปลี่ยน คริสเตียนที่นี่ไม่กี่คนแต่ให้เปลี่ยนจริงๆและพระเจ้าจะเปลี่ยนประเทศไทยพี่น้องเชื่อไหมคะ
Amen.
เชื่อไหมคะเราเป็นเชื้อที่ดีเชื้อที่ดีแค่นิดเดียวเองใส่ไม่
Amen.
ลงไปในแป้งก้อนใหญ่แป้งก้อนนั้นก็จะฟูให้เราเป็นเชื้อที่ดีถึงแม้เรามีคนไม่เยอะเอเมนไหมคะ
Amen.
ฮาเลลูยา